นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับที่คุณจะเอาความรู้หรือประสบการณ์ของคุณออกมาแบ่งปันผ่านโลกออนไลน์ เพราะนอกจากมันอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนได้แล้ว มันอาจจะสร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิตของตัวคุณเองก็ได้นะครับ ขอเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2554 นะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยผมก็เป็นเด็กต่างจังหวัดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแล้วผมก็มีความฝันนะมีความตั้งใจว่าเฮ้ยผมเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้ และผมอยากใช้ทักษะเนี้ยในการที่จะสร้างชุมชน เพื่อให้คนเนี่ยสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเขาสามารถออกไปช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่นได้ มันเป็นความฝันที่ก็ไม่ได้แบบชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างอะไรนะครับ แต่ก็เป็นความฝันที่แบบมีความตั้งใจของเราอะแล้วเราอยากทำแบบนี้ ผมก็ตัดสินใจครับที่จะลงมือทำแต่ว่ามันก็มีเสียงเล็กๆในหัวครับ ที่บอกว่า มึงเป็นใคร ใครเขาจะมาฟังมึง โอ้โห มึงตัวเด็กตัวดำๆแบบนี้ ใครจะมาสนใจมึง ก็มีเสียงแบบนี้ครับที่กังวล และนอกจากการที่ผมเนี่ยลังเลสงสัยในตัวเองแล้วนะ มันยังมีเสียงคนรอบข้างอีกครับ แกเป็นใครสำเร็จอะไรมา แกเรียนจบสูงหรือเปล่า แกมีบ้าน มีรถ มีราคาแพงหรือยังนะที่ออกมาทำแบบนี้ ไอ้เสียงเหล่านี้ครับ ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่า ฉันไม่พร้อมจริง ๆ เข้าไปใหญ่ แต่ว่าด้วยความที่ตั้งใจไง ก็เราตั้งใจอ่ะ เราอยากจะทำนะ ผมก็หาทางเลือกครับว่าทำยังไงได้บ้าง ก็รู้ว่าอ๋อ เราอาจจะต้องไปเรียนรู้ ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มีใบประกาศอะไรบางอย่างนะครับ ที่สามารถทำให้มันดูมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ผมก็เอาเลยครับ ไปเรียนรู้ศึกษาหาความรู้นะพอศึกษาหาความรู้ครับ มันก็มีความรู้มากมายเต็มไปหมดเลย ในตอนแรกเนี่ยก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ หลักจิตวิทยาความสำเร็จต่างๆนะครับ NLP อะไรพวกนี้เนาะ ทุกครั้งที่ผมเลือกคอร์สต่างๆนะครับ มันจะมีความคิดอย่างหนึ่งนะว่า เฮ้ย เดี๋ยวพอคลาสนี้ จบอันนี้เมื่อไหร่ ได้ใบประกาศนี้เมื่อไหร่ ฉันจะพร้อมแล้วสำหรับการทำ แต่พอไปจริงครับ พอเรียน NLP จบปุ๊บ เฮ้ย มันยังมีเทคนิคไทม์ไลน์นะ ในการที่จะเยียวยาบำบัด มันยังมีเทคนิคการสะกดจิต มันยังมีเทคนิคการสื่อสาร มันยังมีเทคนิคการขาย โอ้ ที่จำเป็นต้องเรียนรู้ โอ้โห มีช่องทางอีกมากมายที่จำเป็นต้องทำ พอจะมาแบบทำ training นะครับ มีจัดสอนจริงๆเนี่ยก็มีเรื่องของการคุมพลังงาน การจัดห้องเรียนนะครับ การคุม energy โอ้โห อีกมากมาย เป็นหลายอย่างอะ <laughs> เอาง่ายๆนะฮะ มึนไปหมดเลยครับ ตอนนั้นความรู้สึกนะ ถ้าเปรียบนะ เหมือนกับเดินเข้าไปในเขาวงกตอะแล้วเขาวงกตเนี้ยมันมีทางแยกเต็มหมดเลย และแต่ละทางแยกดูดีไปหมดเลย นะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยแยกนี้โอ้โหคงไปสู่ความฝันศรีวิไลทางแยกนี้ก็โอ้โหความฝันศรีวิไลนะครับเป็นแบบนี้ตลอด คุณเป็นแบบผมไหมนะถ้าคุณเป็นแบบผมนะครับ ผมโคตรเข้าใจคุณเลยครับผมพอเป็นแบบนี้มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า ฉันไม่มีวันพร้อมหรอก ผมติดอยู่ในสภาวะแบบนี้ครับเป็นเวลาปีกว่าๆเหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกท้อกับตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะถึงจุดจบสักที จนกระทั่งผมได้มีโอกาสเข้าสัมมนาสัมมนาหนึ่งครับชื่อว่าสัมมนาMillionaire Mind Intensive ถอดรหัสสมองเงินล้านนะครับตอนนั้นก็มาจัดที่ กรุงเทพนะตอนที่ผมจะไปผมจำได้ตอนนั้นผมมีความคิดอย่างหนึ่งผมบอกกับตัวเองว่าถ้าเกิดคลาสนี้นะฉันไปแล้วมันยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วฉันยังต้องแบบยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะนี่จะเป็นคลาสสุดท้ายฉันจะไม่เรียนอะไรอีกแหละในวันนั้นครับผมได้ keyword สำคัญมาคำหนึ่งนะคือคำว่า act in spite of fear การทำทั้งที่กลัวไม่ต้องรอให้พร้อมไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบไม่ต้องรอให้ทุกคนมายอมรับเราก่อนทำไปเลย keyword นี้นะครับผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆหลังจากนั้นผมยังมีความรู้สึกว่าผมไม่พร้อมเหมือนเดิมผมยังมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้รู้ดีกว่าคนทั่วๆไปผมยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเอ้ยฉันดีพอหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันยังมีอยู่นะมันยังมีอยู่ในใจแต่ผมก็ตัดสินใจที่จะทำมันมากขึ้นผมเริ่มเขียนบล็อกมากขึ้นผมเริ่มทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับแล้วก็เริ่มเขียนสิ่งต่างๆผ่านไป Facebook ไปนะก็ทำแบบนี้ครับทำต่อเนื่องทำด้วย intention ด้วยความตั้งใจนะว่าเฮ้ยฉันอยากจะสร้างกระบวนการเรียนรู้อ่ะฉันอยากมอบคำถามฉันอยากจะมอบแนวคิดมอบมุมมองอะไรบางอย่างเพื่อให้คนสามารถคลิกอะไรบางอย่างและสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ผมก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องครับจนกระทั่งครับมีคนที่เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันน่าจะช่วยตอบโจทย์เขาเขาก็ติดต่อมาฮะแล้วก็เชิญผมไปเป็นจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเขาเนาะเชื่อไหมครับครั้งแรกงานแรกที่ติดต่อเข้ามานะฮะผมไปจัดกระบวนการเรียนรู้ในประมาณวันครึ่งค่าตอบแทนวันนั้นที่ได้ครับมากกว่าเงินเดือนประมาณ 3-4 เดือนได้แล้วพอมีสิ่งนี้ครับที่เกิดขึ้นมายืนยันนะผมยิ่งมั่นใจว่าเฮ้ยเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่ผมสามารถเติบโตได้แน่นอนผมก็ปักหลักนะครับในการทำสิ่งนี้มากยิ่งขึ้นศึกษาหาความรู้เหมือนเดิมนะครับทำมันมากขึ้นแล้วก็แบบ action ออกมามากขึ้นหลังจากนั้น1ปีครับเพียง1ปีจากการจุดเริ่มต้นจุดนั้นผมจัดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยอีกเป็น10 ครั้งเลยและ3ปีหลังจากนั้นผมได้มีโอกาสร่วมงานกับนักเขียน New York Times Bestseller ได้บินไปถึงต่างประเทศนะครับทำงานร่วมกันแล้วก็เชิญเขาเข้ามาสอนในประเทศไทยแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักบุคคลนะฮะดังๆคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆมากมายเลยจากจุดเล็กๆในวันนั้นที่มาจากความตั้งใจของเราที่เราจะทำที่มาจากการที่เราตัดสินใจว่าใช่ฉันกลัวใช่ฉันยังไม่พร้อมใช่ฉันยังไม่มั่นใจและใช่ฉันจะทำดังนั้นถ้าวันนี้นะครับคุณเป็นคนหนึ่งที่มีของมีความตั้งใจนะอยากจะเอาสิ่งที่คุณรู้เนี่ยมาแบ่งปันให้กับผู้คนนะครับผมบอกเลยว่าอย่ารอครับใช่คุณกลัวใช่คุณกังวลใช่มันมีคนที่บอกว่าคุณไม่พร้อมแต่ถ้าคุณทำคุณจะพร้อมถ้าคุณไม่ทำรอให้ตายก็ไม่พร้อมผมไม่ได้บอกว่าการเรียนจบการได้ใบประกาศอะไรเป็นเรื่องที่ไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีครับมันทำให้คุณมีองค์ความรู้ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่ทำให้คนครับเชื่อมั่นเชื่อถือและเชื่อใจในตัวคุณมากกว่าไอ้กระดาษหนึ่งใบนั้นที่คุณได้หลังจากเรียนจบก็คือความตั้งใจ และประสบการณ์จริงของคุณมากกว่า นั่นคือใบ Certify ที่มีพลังมากที่สุด ถ้าคุณมีสิ่งนั้นอยู่แล้วออกมาแบ่งปันเลยครับ ยังมีคนอีกมากมายที่เขารอที่รับประโยชน์จากสิ่งที่คุณเนี่ยจะออกมาพูดให้พวกเขาฟังเป็นกำลังใจในการออกมาสร้างแรงบันดาลใจและสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ผู้คนนะครับ ออกไปช่วยเหลือผู้คนกัน